ซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กลุ่มคณะเจ้าเนี่ยเข้ามามีบทบาททางการเมืองไทยเนี่ยมากกว่ากลุ่มคณะราษฎรนะภายหลังสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ สวัสดีครับก็มาเจอกับอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะครับในวิชาประวัติศาสตร์ความคิดทางการเมืองไทยนะครับวันนี้เราก็ดำเนินเรื่องมาในถึง unit ที่ 8 แล้วนะฮะ ในรายวิชา PSB 401 เนี่ยเราก็จะสะท้อนให้เห็นประวัติศาสตร์ทางการเมืองไทยนะฮะซึ่งอาจารย์ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ใน รูปแบบการปฏิรูปการปกครองในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับปีพุทธศักราช 2435 นะครับเราก็จะดำเนินทางเรื่อยตามไทม์ไลน์ของเวลามานะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ ซึ่งเรากำลังจบสงครามโลกครั้งที่2ไปแล้วอย่างที่อาจารย์เล่าให้พวกเราฟังในคาบที่แล้วนะสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเกิดขึ้นในปีคศ 1939 นะฮะจนถึง 1945 นะครับซึ่งภายหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2นะฮะประเทศที่เข้ามามีบทบาทในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่สำคัญที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับแล้วทำไมประเทศสหรัฐอเมริกาถึงเข้ามามีอิทธิพลหรือว่าต้องการที่จะเข้ามาจัดสรรทรัพยากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยก็เหตุผลที่อาจารย์เล่าให้ฟังไปแล้วนะฮะเรื่องเขาก็มี pattern ตัวอย่างจากการจัดสรรประเทศเยอรมนีกับสหภาพโซเวียตมาแล้วนะครับทำให้ประเทศสหรัฐเนี่ยจะต้องวางแผนที่จะเข้ามาจัดการในระบบภูมิภาคของเอเชียเนี่ยได้อย่างไรนะฮะก็เลยนะฮะเลือกประเทศไทยเนี่ยซึ่งน่าจะเป็นรัฐกันชนในการต่อสู้กับระบอบคอมมิวนิสต์ของสหภาพโซเวียตนะฮะก็เลยเลือกไทยมาเป็นฐานที่ตั้งในการสู้กับสงครามเย็นนะฮะหรือว่าสงครามเวียดนามที่เกิดขึ้นในอนาคตนะฮะจากไทม์ไลน์ที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะฮะมาดูนะฮะนอกเหนือจากยุคสมัย ประเทศสหรัฐอเมริกาในประเทศไทยนะฮะแน่นอนว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญซึ่งอาจารย์บอกว่าจะเป็นส่วนสำคัญในการเปลี่ยนขั้วอำนาจทางการเมืองนะฮะเราลองนึกภาพตามนะฮะกลุ่มที่เข้ามามีบทบาทในการจัดสรรผลประโยชน์หลังสงครามโลกครั้งที่2คือขบวนการเสรีไทยถูกต้องไหมฮะขบวนการเสรีไทยก็ยังแบ่งออกเป็น2สายก็คือสายที่เป็น สหรัฐอเมริกาหรือว่าประเทศอังกฤษกับอีกสายที่เป็นประเทศจีนนะซึ่งแน่นอนว่าขบวนการเสรีไทยที่เข้าไปติดต่อกับทางประเทศจีนเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีอำนาจต่อรองในการที่จะจัดสรรทรัพยากรหรือผลประโยชน์ภายหลังจากสงครามมากเท่ากับประเทศสหรัฐอเมริกาถูกต้องไหมฮะกลายเป็นว่ากลุ่มประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็สนับสนุนอะไรฮะกลุ่มเสรีไทยของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนะฮะซึ่งแน่นอนว่าท่านก็เป็นกลุ่มฝ่ายคณะเจ้านะฮะซึ่งก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้กลุ่มคณะเจ้าเนี่ยเข้ามามีบทบาททางการเมืองไทยเนี่ยมากกว่ากลุ่มคณะราษฎรนะฮะภายหลังสงครามโลกครั้งที่2นะฮะ แต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลเดียวนะฮะก็ยังเกิดจากการที่เสื่อมถอยของรัฐบาลประชาธิปไตยเองนะฮะหรือรัฐบาลของคณะราษฎรเองนะฮะซึ่งเกิดจากอะไรฮะก็คือกลายเป็นว่าเรามีรัฐธรรมนูญเกิดขึ้นใช่ไหมครับเราก็มีการเลือกตั้งมีการก่อตั้งพรรคการเมืองเกิดขึ้นข้าราชการทหารข้าราชการพลเรือนแนวทางประชาธิปไตยเนี่ยไม่สามารถสร้างองค์กรที่เข้มแข็งขึ้นมานะฮะแล้วก็มีการแข่งขันแล้วก็มีความขัดแย้งแล้วก็มีการคอร์รัปชันกันสูงนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นเหตุผลของความเสื่อมถอยของรัฐบาลประชาธิปไตยนะฮะนอกเหนือจากปัจจัยภายนอกใช่ไหมฮะที่อาจารย์อธิบายเรื่องขบวนการเสรีไทยสายสหรัฐอเมริกาหรือสายอังกฤษของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชเนี่ยก็ยังมีปัจจัยภายในที่รัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยมีการเสื่อมถอยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในปัญหาความขัดแย้งของพรรคการเมืองนักการเมืองข้าราชการที่เข้ามาเล่นการเมืองมีการคอร์รัปชันผลประโยชน์นะครับประกอบกับความทุกข์ยากของเศรษฐกิจในช่วงสงครามโลกครั้งที่2แน่นอนว่าทุกอย่างมันฝืดเคืองไปหมด ทั้งอัตราเงินเฟ้อทั้งอะไรต่างๆนานานะครับข้าวยากหมากแพงทำให้ความเสื่อมถอยของรัฐบาลประชาธิปไตยเนี่ยเกิดขึ้นนะฮะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีเหตุการณ์สำคัญก็คือเหตุการณ์ปัญหาสวรรคตของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่8นะฮะซึ่งทำให้ระบอบทหารหรือฝ่ายอำนาจนิยมเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างรวดเร็วนะฮะ จะเห็นว่าปัจจัยต่างๆเนี่ยทั้งภายในและภายนอกเนี่ยส่งเสริมให้รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยมีความเสื่อมถอยลงแล้วก็มีการเพิ่มพูนอำนาจของฝ่ายคณะเจ้ากลับมาอย่างรวดเร็วนะฮะซึ่งใช้เวลาเพียงไม่กี่ปีเองนะฮะ เราก็จะเห็นว่าปัจจัยทั้งภายนอกและภายในเนี่ยส่งเสริมให้มีการพลิกขั้วอำนาจนะฮะจากกลุ่มคณะเจ้าที่ลดบทบาทลงไปหรือถูกจำกัดอำนาจหรือขอบเขตไปในการเปลี่ยนแปลง 2475 แต่ภายหลังจากสงครามโลกครั้งที่2จบลงนะฮะการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจก็ได้เกิดขึ้นอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังแล้วทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอกซึ่งประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีผลและอิทธิพลอย่างมากในการเข้ามาจัดระเบียบอำนาจทางการเมืองในสังคมไทยใหม่นะฮะโดยประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการเพิ่มบทบาทตัวเองนะฮะโดยการจัดตั้งองค์กร สนธิสัญญาป้องกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะหรือเรียกตัวย่อเป็นภาษาไทยว่าสปอ.นะฮะลงนามที่กรุงมะนิลาในวันที่ 8 กันยายนนะฮะพ.ศ. 2497 นะฮะโดยองค์กรเนี่ยนับได้ว่าเป็นจุดสุดยอดนะฮะของความสัมพันธ์ของประเทศไทยแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้วางแผนร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจและการทหารมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่จบสงครามโลกนะฮะเราจะเห็นว่าเนี่ยการจัดตั้งองค์กรเนี่ยคือความสำเร็จของการที่ไทยและสหรัฐเนี่ยเข้ามาร่วมมือในการจัดการนะฮะทางด้านการเมืองแล้วก็เศรษฐกิจการทหารนะฮะทุกอย่างเห็นไหมประเทศสหรัฐเข้ามามีอิทธิพลบทบาทแล้วก็ฟื้นฟูสภาพอำนาจของกลุ่มคณะเจ้าเนี่ยให้กลับมานะฮะและถามว่าภายหลังจากจบสงครามโลกแล้วเนี่ยแล้วทำไมกลุ่ม คณะราษฎรฮะถึงได้ลดบทบาทลงนอกเหนือจากปัจจัยที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังไปแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นปัจจัยทางด้านการเจรจาที่เป็นปัจจัยภายนอกนะฮะแล้วก็ปัจจัยภายในคือความเสื่อมถอยนะฮะแล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่อาจารย์อยากให้พวกเราแบบตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับว่าทำไม รัฐบาลของประชาธิปไตยเนี่ยถึงเสื่อมถอยไปนะฮะก็คือบทบาทที่ถูกลดทอนลงไปของนายกรัฐมนตรีนะฮะในสมัยนั้นก็คือจอมพลป.ถูกต้องไหมฮะเพราะว่าจะต้องถูกทำอะไรฮะจะถูกไปขึ้นศาลอาชญากรสงครามในการพิจารณาคดีใช่ไหมฮะคือเราตกลงกับจีนได้แล้วเราตกลงกับสหรัฐได้แล้วเหลืออะไรฮะเหลืออังกฤษกับฝรั่งเศสเราทำยังไงเราก็ต้องยอมคืนพื้นที่ที่เรารบชนะในสงครามอินโดจีนที่อาจารย์เล่าให้ฟังในเทปก่อนหน้าเนี่ยกลับไปเพื่อเป็นการชดใช้ค่าปฏิกรณ์สงครามทำให้ประเทศไทยเนี่ยก็กลับมาในเป็นรูปขวานทองคำเหมือนเดิมอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้นะฮะ4จังหวัดที่ยึดมาได้จากอินโดจีนก็ถูกโอนถ่ายกลับไปให้ฝ่ายอำนาจเดิมก็คือฝรั่งเศสและอังกฤษประมาณนี้นะฮะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะคือการต่อรองอำนาจในภูมิภาคระดับโลกในระดับประเทศเนี่ยมีความสัมพันธ์กันนะฮะแล้วก็เป็นเหตุเป็นผลที่ส่งผลให้ประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามามีบทบาทในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นในการเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจอย่างที่อาจารย์บอกเห็นไหมความเสื่อมถอยของภายในประเทศที่มีของรัฐบาลประชาธิปไตยที่มีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะรวมกับปัจจัยภายนอกที่บีบบังคับเรามาว่าประเทศที่สนับสนุนเนี่ยก็คือประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาต้องการที่จะมาจัดสรรเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการทำสงครามเย็นนะฮะกับฝ่ายคอมมิวนิสต์หรือฝ่ายสหภาพโซเวียตเนี่ยเห็นไหมเห็นการวางแผนของเขาไหมว่าจะเข้ามาในประเทศไทยทำไม แล้วทำไมประเทศไทยถึงเปลี่ยนแปลงขั้วอำนาจในช่วงเวลานั้นฮะมันมีปัจจัยที่ส่งผลต่อกันอยู่นะครับก็จะเห็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็ทำให้เกิดความขัดแย้งขึ้นแน่นอนนะทั้งในฝ่ายคณะราษฎรในฝ่ายคณะเจ้าซึ่งตอนนี้ภายหลังจากจบสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยคณะเจ้าเนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญในเกมการเมืองไทยมากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะจะเห็นจากการที่การรอการกลับมาของหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีนะฮะซึ่งก็จะเห็นว่าท่านมีบทบาทสำคัญในเกมการเมืองไทยและนำไปสู่การก่อตั้งพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปนะฮะก็เห็นว่าการพลิกอำนาจเห็นไหมฮะจากฝ่ายคณะราษฎรมาสู่กับฝ่ายคณะเจ้าหรือฝ่ายอำนาจนิยมเนี่ยก็กลายเป็นว่ารูปแบบการเมืองไทยนะฮะก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปหลังจากนั้นแล้วก็มีการต่อสู้นะฮะทั้งในสภานอกสภานะฮะก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างบรรทัดฐานขึ้นในสังคมไทยนะฮะก็คือเหตุการณ์การทำรัฐประหารนั่นเองนะครับการทำรัฐประหารนะฮะคือการทำอะไรฮะก็คือการยุบยกเลิกรัฐธรรมนูญทั้งหมดนะฮะแล้วก็ให้กลุ่มองค์กรหนึ่งเนี่ยมามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแทนโดยอ้างเหตุผลนะฮะไม่ว่าจะเป็น ข้าวยากหมากแพงไม่ว่าจะเป็นเหตุผลทางด้านการเมืองคอร์รัปชันคือไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะฮะเขาต้องการที่จะเข้ามาเพื่อคือไม่ได้เปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะคือต้องการที่จะเข้ามาปฏิรูปโดยใช้เหตุผลการปฏิรูปเนี่ยเข้ามาปฏิวัติยึดอำนาจนะครับก็ภายหลังจากการที่จอมพลป.ถูกปฏิวัติยึดอำนาจในปี 2490 เนี่ยก็กลายเป็นว่า รูปแบบของการเมืองไทยนะก็วนลูปการทำรัฐประหารอย่างนี้นะมาจนถึงอะไรฮะจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็เราก็จะเห็นรูปแบบวงจรของการเมืองไทยนะฮะอาจารย์ก็ไม่อยากจะใช้คำหยาบคายนะเราก็จะเห็นว่าเรามีรัฐธรรมนูญใช่ไหมฮะมีการเลือกตั้ง มีรัฐสภามีรัฐบาลบริหารตามแผนเศรษฐกิจแห่งชาติเกิดวิกฤตเกิดรัฐประหารนะแล้วก็วนลูปอย่างนี้ไป มีคณะรัฐประหารเข้ามาก็มีการร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเพื่อส่งเสริมอำนาจของกลุ่มคณะเจ้านะฮะที่มีมากขึ้นเรื่อยๆส่งเสริมแล้วก็ให้การสนับสนุนในการสร้างกลุ่มฐานอำนาจไปเรื่อยๆเรื่อยๆโดยการสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ซึ่งสมมุติว่ารัฐธรรมนูญนี้มีจุดบกพร่องนี้ที่จะส่งเสริมอำนาจนี้ก็ปิดจุดบกพร่องนั้นซะโดยการสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาถูกไหมฮะเพราะรัฐธรรมนูญก็กลายเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศใครที่จะล้มล้างหรือเปลี่ยนแปลงการปกครองก็ถือว่าเป็นกบฏถูกต้องไหมฮะ ถ้าคุณปฏิวัติหรือรัฐประหารได้คุณก็ไม่ใช่กบฏถูกต้องไหมคุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาในประเทศไทยถูกต้องไหมฮะก็กลายเป็นวงจรที่เกิดขึ้นนะฮะ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราก็พอ เราได้ศึกษามีความรู้กันมากขึ้นเราก็มีรูปแบบที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลง การปกครองในบ้านเราในระบบรัฐสภาถูกต้องไหมฮะมีพรรคการเมืองที่หลากหลายมีอุดมการณ์ที่หลากหลายมากขึ้นในการที่จะเข้าไปต่อสู้เปลี่ยนแปลงรูปแบบการปกครองนะฮะแต่สุดท้ายก็ไม่รู้จะกลับไปเป็นวิกฤตการณ์และมีรัฐประหารเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตของอาจารย์ฮะก็กลายเป็นว่าเหตุการณ์ในประเทศไทยก็เริ่มที่จะวนลูปเป็นวงจรแบบนี้นะฮะหลังจากมีการรัฐประหารในปี 2490 เป็นต้นมานะฮะเดี๋ยวภายหลังจากนี้อาจารย์ก็จะเล่าเหตุการณ์การเมืองที่สำคัญนะฮะที่เกิดขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่2นะฮะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ 14 ตุลาเหตุการณ์ 6 พฤษภานะฮะการเมืองร่วมสมัยอันนี้ก็จะเป็นยุคที่ ก่อนพวกเราก่อนนักศึกษาที่จะเกิดขึ้นในยุคนี้ก็จะมี เหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นอีกมากมายนะฮะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะเล่าแล้วก็สรุปให้ฟังนะครับซึ่ง ก็จะไล่ตามไทม์ไลน์ของเวลาไปเรื่อยๆนะฮะจนถึง การเมืองร่วมสมัยก็คือในสมัยปัจจุบันนั่นเองนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดบ้างฝ่ายใดได้ประโยชน์ฝ่ายใดเสียประโยชน์นะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะ ไปถึงจุดนั้นหรือจุดสมบูรณ์ยังไงก็ตามนะฮะเกมการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องของอำนาจนะฮะและเดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสรุปในคาบท้ายๆว่าสิ่งที่เราต่อสู้กันมาสิ่งที่ ไม่ว่าจะเป็นคณะราษฎรคณะเจ้าหรือไม่ว่าจะเป็นตัวประชาชนเองต่อสู้ขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่ออำนาจเนี่ยแหละครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาสรุปให้ฟังในช่วงคาบท้ายแต่ก่อนที่จะหมดคาบในวันนี้นะฮะอาจารย์มีควิสมาให้พวกเราทำอีก5ข้อนะซึ่งจะมีลิงก์ดังต่อไปนี้นะฮะ ขอให้พวกเรา enjoy กับการทำควิสของอาจารย์นะฮะก็ไม่ยากนะฮะอยากให้อย่างที่บอกฮะอาจารย์จะเน้นให้พวกเราเนี่ยเข้าใจในตัวของ ที่มาปัจจัยที่เกิดเหตุการณ์นั้นนะฮะมากกว่าเราจะไปจดจำในตัวของบุคคลเสียเพียงอย่างเดียวแต่เราก็จะละทิ้งตัวบุคคลไม่ได้เพราะว่าบุคคลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญที่ทำให้เกิดเหตุและปัจจัยต่างๆที่เราจะต้องมาเรียนรู้กันในวิชาประวัติศาสตร์ความคิดทางการเมืองไทยนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์ก็ขอจบ การนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใน คาบหน้านะครับสวัสดีครับ